อยากถามว่ารักในวัยเรียนวัยแบบนี้ตอนนี้เลยค่ะ เสี่ยงต่อเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรหรือเปล่า
อู้
เสี่ยงหรือว่าไม่เสี่ยง
เสี่ยงไหมครับ
เสี่ยงไม่เสี่ยง
ผมว่าก็มีเสี่ยงนะครับ
ทำไมเราถึงคิดว่าการที่เรามีความรักในวัยเรียนเนี่ยมันจะเสี่ยงครับมันจะเสี่ยงหักห้ามใจยากไหม
ถ้ามันหักห้ามใจยากครับถ้าสมมุติแบบ
ยากหรือยาก
อยู่ในจุดที่เราแบบ อยู่กันสองคนด้วย
เออเออเออ
แล้วแบบไม่มีคนนะครับ
เออเออเออ ความรักในวัยเรียนเสี่ยงไหมครับลูกหมู
เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงเหรอทำไมถึงเสี่ยงอะครับ
ก็บางคนก็ยังอาจจะมีความรู้ไม่มากพอ เสี่ยงต่อการท้องค่ะ
เรามีวิธีการปฏิเสธด้วยยังไงบ้าง
ก็พูดด้วยเหตุผลค่ะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย
ฟันธงให้พี่หน่อยกันเลยกันครับ
ค่ะ เรื่องของรักในวัยเรียนของฮิมตอนนี้เนี่ยคิดว่าเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรด้วยไหมคะ
เสี่ยงครับ
ขอบคุณครับพิม
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร